คุณผู้ชมวันนี้นะมาอยู่กับช่วง Q&A เกมเมาส์แซช่วงใหม่ของเรานั่นเองนะคุณผู้ชมมาถามสาวๆประเภท2ดีกว่าว่าวันนี้เขามีวิธีล่าผู้ชายยังไงให้ติดกับนะครับสวัสดีค่ะโอ้ถามน้องคนนี้ก่อนดีกว่ากระเทยน้อยสาวสวยของเราวันนี้คำถามเด็ดๆของเรามีอยู่ว่า มีวิธีจิกผู้ชายยังไงให้ติดกับ
คิดว่ามีสองวิธีค่ะ วิธีเริ่มต้นหนึ่งเลยคือเราต้องพุ่งพุ่ง
พุ่ง
พุ่งไปเลยค่ะชอบใครต้องพุ่งเลย
มองเป้าหมายไว้ก่อนเล็งแล้วก็พุ่ง
ในเมื่อผู้ชายติดกับเราจะต้องเปย์ค่ะ เพราะว่าเราสวยและรวยมาก
สวยและรวยมาก
น้องเขามี2วิธีคือ1พุ่งตรงวิธีที่2ก็คือเปย์ผู้ชายนั่นเอง
เปย์ผู้ชายนั่นเอง
สาวเพศ2กลุ่มนี้เรามาถามดีกว่าว่าวิธีจิกผู้ชายให้ติดกับเนี่ยทำอย่างไร
ต้องมี3อย่างค่ะสวยรวยแซ่บ
แซ่บ
สวยคือใบหน้ารูปร่างค่ะรวยเงินในกระเป๋าค่ะความแซ่บคือต้องให้ผู้ชายลองเอง
ต้องให้ผู้ชายลองเอง
ค่ะ
ถามคนนี้
อายจังเลยค่ะไม่อยากจะบอกเลยว่าไม่ได้ติดผู้ชายของดิฉันน่ะหรอคะเธอเอากันหรือเปล่า
เธอเอากันหรือเปล่า
ตรงๆเลยค่ะ
เลยใช่ไหม
ตรงๆเลยค่ะเธอไปเปล่าไปกับเราเปล่านมตุ้มรูฟิตเวอร์ฟิตเวอร์
ฟิตเวอร์
ถามสาวประเภท2มาแล้วที่เรามาถามคนนี้ดีกว่านะน่าจะเด็ดเขามีวิธีเด็ดยังไงติดผู้ชาย
ไม่สวยมากแต่ในคำว่ารวยค่ะรวยค่ะ
รวยค่ะ
อ่ะคนนี้ดีกว่าแต่งเต็มขนาดนี้
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็บอกคุณคะมีบ้านมีรถมีที่ดินค่ะให้หมดเลยให้หมดเลย
ให้หมดเลย
ถ้าเขามาขนไปหมด
ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหาใหม่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหาใหม่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหาใหม่
โอเคนะอ่ะคุณผู้ชมเด็ดไหมเดี๋ยวไปดูกลุ่มอื่นดีกว่าปะสวัสดีค่ะ พี่โอของเรานั่นเองเรามาถามดีกว่าว่านางงามสวยๆหวานๆอย่างนี้เขาจะมีวิธีจิกชายสุดแซ่บยังไง
จิกง่ายเลยนะคะอย่างนี้
ตายแล้วอายไหมคะเนี่ย
เฉยๆค่ะ
ผู้ชายชอบไหมคะแบบนี้
นิดหน่อยแบบไซส์มันล้นมือไง
ใจมันล้นมือไงค่ะ
ดีกว่าผู้หญิงใช่ไหม ดีกว่าของจริง
แซ่บกว่า
คุณผู้ชมเรามาเจอสาวสวยอยู่หนึ่งคนนะเรามาถามเขาสิว่าวิธีจิกชายสุดแซ่บของเขาว่าคือวิธีอะไรสวยไหมล่ะ นะอ่ะถามหน่อยวิธีจิกชายสุดแซ่บของคุณพี่อยากมีวิธีอะไรบ้าง
จิกแล้วก็ต้องให้ได้ถ้าไม่ได้เราก็ซอง
ไม่ได้ก็ซอง
ซองแล้วก็สาดจ้ะ
ซองแล้วก็สาดสาดคืออะไรอ่ะ
น้ำมนต์มั้งคะ
น้ำมนต์มั้งคะ
นะวิธีจิกชายของพี่สุดแซ่บเขาก็คืออะไรนะซองแล้วก็
ซองแล้วก็สาดผู้ชายเดี๋ยวนี้ซื้อไม่ได้แต่เช่าได้
เช่าได้ค่ะคุณพี่ค่ะ
คุณผู้ชมเรามาอยู่กับนางโชว์ทีมนี้ดีกว่าเรามาถามเขาสิว่าวิธีจิกชายสุดแซ่บของเขาเนี่ยเป็นยังไง
ส่วนมากผู้ชายก็จะชอบเรื่องหน้าอกนะคะ อย่างนั้นเราก็ต้องแต่งตัวให้โป๊ไม่แน่ก็อาจจะมีแบงค์สำหรับเหน็บมือแล้วก็เรียกด้วย
เอวบางร่างน้อยแบบนี้มีวิธีจิกชายสุดแซ่บยังไง
ก็แต่งตัวให้เซ็กซี่นิดนึงออกมาจากบ้านเราก็ต้องแบบว่าดูแลหน้าผมของเราเรียบร้อยนิดนึงเวลาผู้ชายมองเราก็ส่งสายตาแบบว่า
ต้อง แล้วผู้ชายรู้ป่าวว่าเป็นสาวประเภทสอง
ตอนแรกเขาอาจจะไม่รู้แต่ดูการแต่งตัวของเรากับการดัดจริตของเรา
การดัดจริตของเรา
ก็จะบอกว่าเป็นสาวประเภทสองค่ะ
การดัดจริตของเราด้วยแล้วถ้าเขารู้ล่ะเราจะจิกยังไง
ต้องบอกปล่อยป๊บเลยว่าสาวสองค่ะ
สาวสองค่ะ
มาถึงสองคนนี้มาวิธีจิกชายสุดแซ่บของสองคนนี้คือยังไง
ต้องสวยค่ะ
สวย
สวยด้วยแซ่บด้วย
แซ่บด้วยแซ่บของหนูนี่คือแซ่บยังไง
ก็ยิ่งสวยๆอะค่ะ
ยืนสวยๆแล้วยังไงต่อ
แล้วก็กระพริบตาให้เบา
ตาอาซูมไปที่ตานะ ตาแบบหวานๆแบบนี้ผู้ชายก็จะมาเองใช่ป่ะถามสองคนนี้ อันนี้คนนี้คนนี้อย่าอายเป็นกระเทยอย่าอายนะมีวิธีจิกชายยังไงคะ
ใช้ตู้เป็นอาวุธ
ใช้ตู้เป็นอาวุธ
ค่ะ
ใช้ตูดเป็นอาวุธตูดยังไงหันยังไง
อย่างเงี้ยค่ะ
หันแล้วก็ตบตูดให้เขาใช่ป่ะเดี๋ยวผู้ชายก็กระดิกตามมาเองเนาะ นะขอบคุณนะคะสองทั้งทีมนี้เลยขอบคุณค่ะ